เตรียมเปิดตัว Huawei MatePad 2 รุ่นใหม่ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้ทาง Huawei ได้ยืนยันแล้วว่าจะมี Nova Flip เปิดตัวในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับ ล่าสุดทาง Huawei ก็ได้ออกมาบอกว่าในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ จะมีการเปิดตัวแท็บเล็ต 2 รุ่นใหม่ด้วยครับ โดยแท็บเล็ต 2 รุ่นใหม่ที่ว่านี้ก็คือ Huawei MatePad Pro และ Huawei MatePad Air ที่ยืนยันชื่อและภาพทางการออกมาเรียบร้อยแล้วครับโดยคำเปรยในแคปชั่นของไวโบก็ออกมาระบุว่า MatePad ทั้ง 2 รุ่นนี้ จะมาพร้อมขุมพลัง AI และความสามารถที่ฉลาดขึ้น พร้อมกับแอปที่จะมาสร้างสรรค์การวาดได้ดียิ่งขึ้นครับ ส่วนดีไซน์ของทั้งสองรุ่นก็ถือว่าว้าวมากๆเลยครับ เพราะทั้งคู่มาพร้อมกับหน้าจอที่เต็มพื้นที่ มีขอบหน้าจอที่บางมากๆ และสีสันของตัวเครื่องของ MatePad Pro ที่โชว์นั้นจะเป็นสีทอง ในขณะที่ MatePad Air จะมี 3 สี คือ สีชมพู สีเขียว และสีขาว โดยสเปคของ Huawei MatePad Pro ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด 12.2 นิ้ว ใช้ชิป Kirin รุ่นใหม่ มีแรมให้เลือก 12 กิกกับ 16 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 216 กิก 512 กิก และ1 TB รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ส่วน MatePad Air ก็อาจจะมีหน้าจอขนาด 11.95 นิ้ว และชาร์จเร็ว 66 วัตต์ครับ